สวัสดีค่ะ ปุ๊เองนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ ช่องปุ๊ ชาแนลนะคะ นี่เราก็มาดู สวนกล้วยนะ กล้วย แล้วก็ใบกระเพรานะคะ นี่ค่ะจะเป็นต้นกล้วยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น ต้นผักหวานป้านะคะ นี่ เราได้ยินเสียงอะไรกุ๊กกุ๊ก ใครอะ เสื้อสีแดงทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
ใคร ใคร
ทำไมทำไมที่นานี่ทำไมถึงมีแต่คนย่องเบาอย่างเลย เอาอะไร
ฮะ
สารภาพมาจับได้แล้ว
ก็คืออย่างนี้
ก็
เอฟซี
ฮึ
อย่างนี้
ฮึฮึ
ก็คือ
ฮึคือ
คือว่า
<laughs>
คือว่า
เออ
มะเขือนี่
เออเออ
ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ เอ๊ะทำไมยอดมันถึงแกร่น
เออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เอฟ ซีเพราะว่าหนึ่ง
อืม อืม
ใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ ใบใบที่มันอยู่ในต้นเนี่ย
อืม
มันกินหมดเลย
อืม
ปุ๋ยเลยไม่ถึงด้านบนยอด
อืม
มันก็เลยแห้งเกรียมกรอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่างแนะนำเนาะให้เด็ดออกเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใบพงใบพริกเด็ดออกเลย
อันนี้นี่คือ
มันจะได้หล่อเลี้ยงขึ้นไปบนยอด
ดูปลอดปลอดแมลงนะเพราะว่าใบใบใบมันแบบว่าอันนี้
เออ ใช่ปลอดแมลง อ่า นี่ค่ะสิ่งที่เราทำวันนี้นะทุกคน
โอเค เดี๋ยวจะทำสู้ไร
อ่ะ เออนะคะ
แล้วเราก็นึกว่าย่องเบา เพราะว่าตอน
ไม่ได้รัก ไม่ได้รักมะเขือมะเขือนะไม่ได้รักเลยค่ะ
ไม่ได้รักบ่ไม่ได้รักแต่ว่าเด็ดใบ
เด็ดใบชิงเฉยๆว้ายตายแล้วอยากอยู่
เอาลูก เอาลูกมันใส่กระเป๋าใช่ไหม เด็ดเด็ดใบทิ้งนะ
อยากอยู่อยากอยู่
แต่ว่าลูกลูกมันนี่ยัดใส่กระเป๋า
เออเออ
เนียนเนียนเนียน
อืมเนียนเนียนเนียน อ่านี่ค่ะ เราเด็ดเราก็ระวังมดด้วยนะมดมันมีเยอะอยู่ เขาเรียกว่าพาฟามรสุมเด็ด นะ มดมดเราก็ต้องรีบนะ
มีมดในใบมะเขือบ่
โอ้มีมดในใบมะเขือเราโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้มันไม่ใช่งานแบบ
คุณลุงบอกไม่เห็นมีจะจะบอกว่ามีมดเลยแกเอามือรูดรูดรูดเลยนะ
โอ้โหนี่เต็มเลยนี่ มดเต็มเลยพี่น้อง
ใบมันก็ปกรากมันไว้บ่คุมมันไว้บ่
อืม ใช่ โอ้โหมดก็เต็มเอ๊ะทำไมมดมันมาอยู่นะ
ก็
มันอร่อยป่ะ
ปอดไอ้นี่ไง แบบมันเราไม่ได้ใส่น้ำยาฆ่ามาลงแมลงเนาะ
อืม โอ้โห เราต้องรีบเด็ดนะพี่น้อง มดมดมด โหเด็ดแล้วเกลี้ยงเลยพี่น้อง อืม
พริกเพิกนี่เราก็เด็ดไหม
เด็ดเด็ดเด็ดได้เลย เด็ดได้ยิ่งดี
พริกโตเร็วๆนะเพราะว่าเขากินส้มตำบ่อย
เออมะเขือก็เร็วๆแล้วกินน้ำพริกบ่อย
โตทันหรือเปล่ากินทุกวันเลย
บอกเขาบอกว่าเมื่อไรจะโตทันไหมเนี่ย
โตไม่ทันต้องเข้าตลาดแล้วล่ะ
จะโตทันไหมเนี่ย
เฮ้ยมีคนมาแอบเราอีกแล้ว
เฮ้ย ใครใครใครเฮ้ย
อันนี้จอหมดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มะเขือจอหมดแล้ว
เสือจองแล้ว
เราจะไปกินกับน้ำพริก
เอ้าพี่เสือก็เยอะไม่พี่เสือก็เอามุกเอามุกต่อหนูดิพี่เสือก็บอกว่าสองคนเอาไปบังกล้องเขา
เฮ้ย เออเออ
ฮะ โอ้ถ่ายตูดเสืออาจจะปัง
ส ส
เออ
ก็ได้
สองคนนี้เขาทำอะไรก็ว่าไป
นั่นแหละถึงว่า อืม
ฮะ
เร็วๆจะหมดแล้วนี่ เราเห็น อะไรพุ่ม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 ก็ว่าไป มีการไปสอนครูอีกนะคะ
ถ้าเด็ดอย่างนี้ปุ๊บเราจะเห็นมะเขือแบบโล่งโจ้งเลยฮะ
ต้นมะเขือหัวโล้น
อ่ะใบมุโมปุ๊ใบมุโม ปุ๊ใบมุโม
แต่ว่าอะไรจะรู้ไหมชูสองนิ้วก่อน อีเอ็น
อืม
ใบมุโมยังนังเลิงลายเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวเลยนะยังถ่ายคลิปอยู่
อ่าปรับเกิดให้เลิงลายเลิงลายไปประมวยโมงเฮ้ย
โอ้ยยังอยู่คลิปสักอะไรโต ยังอยู่คลิปซ้อน
มันห้าโมง จะหกโมง
โจ้โจ้คลิปมันไม่มือเลย
โอ้โหก็เกิดเรื่องไรก็มือหมดยังบานเสยจ้ะ
อ่าก็
ฮะ
ก็เลิกมา ดาบเลียเฮ้ย งิดเฮ้ย โอ้ยกระสะละออนะปากกา อืมเห็นไหมว่าแล้ว
ทำไม
อืม
ไม่ได้หรอ อ่านอะไรอ่านให้ฟังได้ไหมเอ่ย โอ้อ่านไม่ออก
เป็นประเทศกี้นะฮะ
ที่หนูพูดหรอบอก
หมดเลย
พูดหลอกวะ
อืมหมดเลย
อ๋อ
ถือคลิปคือทำคอนเทนต์
เอ้าเหรอ
ไม่ซื้อจริงๆแต่ว่าคลิปที่แกนำเสนอนะมัน มันเป็นคอนเทนต์เกิน
หัวฟูหัวฟู แบบอยากเด็ดกินเหมือนสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยมกมกมกอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้ทำไมไม่เห็นลุงวะ
ใครนะ
ลุงสว่าง
โอ้นั่นไงพูดถึงก็ขี่รถมาเลยหนุ่น
ก็ อีหลีฮะ
นะ
ใช่เสียงรถลุงหว่างนะ หืม
โอ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ
โอ้โห เต็มนะครับ นี่นะคะเราก็
ไทเกอร์ YouTube Channel นะครับ
เด็ดต้นมะเขือนะคะเด็ดใบมะเขือนะคะ
บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ทุ่งนาลุงช่างและก็ป้า
เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้นะคะ
นี่คือวิธีการ
มันมีลูกมีเลิกหรือเปล่าเนี่ย
ทางลุงช่างนะฮะ
หืม
เรื่องปราชญ์
เฮ้ยมีลูก
ได้แนะนำมานะครับว่าการที่จะให้
นี่ เอฟซี มีลูกอยู่นะ
ผักหรือผลไม้นะครับ
อันนี้มะเขือบ่โอ้ยมะแตง
ที่เรากินผลนะ มันมีลูกเยอะๆต้นโตๆไวๆนะ
มะแตงลาย
เราจะต้องทำการเด็ดใบ
นี่นะคะแตงลายนะคะ
เด็ดใบเพื่อกินผลนะ
นี่ อุ้ยนี่ไง อุ้ยนี่ไง
ตัวใบที่ ไม่จำเป็นแล้วนะครับผมนะถ้าเรายังคงเก็บไว้นะ
เอฟ ซีเห็นไหม นี่
เขาก็จะโตไปเรื่อยๆนะ
โอ้โห มันมีลูกอยู่นะ
น้ำปุ๋ยนะฮะที่เราให้เขา รากก็จะดูดไปเลี้ยงใบเก่าๆเหล่านี้แหละนะฮะใบแก่ๆนะฮะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดออกนะคุณผู้ชมนะฮะ
นะคะ กำจัดออกนะคะ
เพื่อให้
อันนี้มีลูก
เขาไปเลี้ยงเฉพาะใบใหม่อย่างเดียว นะครับเขาจะได้ สูงใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ
นี่ก็จะออกลูกนะคะดูอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
ดูลูกนะสวยมากเลยนะฮะ
นี่
นี่นะลูกมะเขือโอ้โห
เห็นแล้วบอกปุ๊
นี่ไงตรง
ตรง
เออไป
นี้อีก
นี้นะฮะ
นู้นเลย
ก็ยังมีต้นพริกด้วยนะครับตรงนี้นะฮะส่วนที่เยอะจริงๆก็น่าจะเป็นแตงไทยนะฮะหลายท่านเห็นในคลิปเมื่อวานบอกว่านี่คือแตงไทยนะ
นั่นไงออกลูกแล้ว
เสือพาไป นะครับไหน
นั่นแหละเปิดหา
เปิดหาโอ้นี่ไงลูกใหญ่มากโอ้โหหมายของโหด โอ้แอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
อืม
อืม
มะเขือโอ้ยไม่ได้หรอกต้นนี้พี่แอน มดแดงอีหลี
ฮะ
มดแดงเหรอ
มดแดงอีหลี
บอก
โอ้มดคันมดคัน
วาย
มดคัน
เออยายายา
จับไม่ได้ดูดิ
แล้วจะทำยังไง
เราก็ปล่อยมัน
เราต้องรดน้ำเพื่อให้มันหนีไป แม่แล้ว โอ้โหมดแดงนะมดคันเต็มเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังมีมะเขือเทศด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ
เสร็จแล้วบ่
อาจจะมีบางต้นมั้งมดแดงมดคันคงไม่มีทุกต้นมั้ง
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้หัวใจน้องปุ๊ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ